สวัสดีค่ะ
ไดโนเสาร์ก็ขี่นะ
มื้อนี้กินข้าวแลงร่วมกันค่ะพี่น้องวันนี้มากินส้มตำจ้า
เอาใส่เสื้อสีเดียวกันกับปู่นู่นเลยดูสิสีเดียวกันไหม
ส้มตำบ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ
อุ้ยสีเดียวกันเลย
ตำงัวตำถั่วไล่ไล่ไก่เนาะยาย ต้มปลานิลค่ะพี่น้อง
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าใจเพิ่นใส่แม่เพิ่นแหละ
กินข้าวร่วมกันกับ พี่น้องนะคะ พี่น้องลูกหลาน
โอ้ย
มากินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้มากินต้มปลานิล
เอาเด้
โต๊ะนั่งเตียง
ให้นำให้แม่อันนี้สมุด
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง
ขึ้นไปออกว่า
เอามาแจกพอ
ขึ้นจังได๋บุข่อย
เอาก็บ่เอาน้ำ
กดให้มื้อเช้าหั่นตะนั่น
มันเบิดแล้ว
เบิดนั่นล่ะมื้อเช้าบ่แม่นมื้อคืน
แต่ต้นขึ้นนะ
ว้ายอะไรเนี่ย
มื้อคืนเจ้าเอาถิ่มแล้ว มื้อคืนจังได๋หัวก็เอามื้อเช้านึง
แม่ต่ายบ้านสวนเป็นคนตักนะคะ
บอกไปตัวไปทีบตัวแดน
ไปดูเป็ดใหญ่อยู่อุดรไหม
เอาใส่ขาตั้ง
นี่นี่เป็ดใหญ่ตัวแบบนี้
เอาไปตั้ง
เอาปุ่นไปเด่นน้ำปุ่น
ได้
อยู่
เพิ่นปุ่น
อะไรมาดู
ที่บรรยากาศ
ปุ่นน่ะ
ตอนแลงๆค่ะพี่น้องบรรยากาศดีค่ะ
อ่าเพื่อมาให้เล่นน้ำกันเลย
เอ้า
ที่บ้านสวน
ผมก็เป็น
โอ้
นะค
กันเลย
ยแม่นอยากเห็นเขา
ะ มาที่
เครื่องผมก็สังหลังอยู่
เจ๊กระดับวิ่งนะ
มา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 กินกับแม่ต่อยบนสวนเด้อทุกคนเด้
ไปยังไงทีนี้
ทรงผมก็ว่าคือเก่า
อแซ่บๆน้ำกันจ้า
ไหน
เออสังหลังเลย
แม่ครัวนะคะแม่ครัวร้านออมนะคะวันมากิน
แต่แบบไหนเนี่ย
ซองพอรอพอรออยู่เพิ่นอยากเบิ่ง
แล้วก็โอ้เป็นตาแซ่บแต่นะเป็นตาแซ่บ
ตัวนึง
นี่ต้มปลานิลนะคะเพื่อนๆ
ผมหัวผมก็ย้อมขึ้นสังหลัง
จักหน้อยมันสิหัวขาวแล้วมา
อันนี้ก็เป็น
หัวขาวหมดหัวสิ
นั่น
จุหมูนะคะ จุหม
คือบ่คือแต่อยู่บ้านเฮาหรอก
ูใหญ่กินน้ำ เย็นพุ่นวะ
มันอยู่พุ่น
เอาถ้วยน้ำมาให้เราน่ะ
เอาที่เอาว่างจะใส่ดอกคือว่าแยกของนั่นมัน
แน่สิใส่น้ำจิ้ม
เออ
เอาไหม
เออเป็นหยังเป็นเป็นหยังจังไม่แย่
เอาไหมบ่อึดบ่อยาก เอามาโลด บ่ต้องว่าแย่งดอก
หลายอย่างหลายแนวต้องตำหมกฮุงต้องกินหยังนะบุ
แย่งกันเดียว
คนแก่นะคะผู้เฒ่า
ผู้ใดบอกว่ามา
กินอยู่
ก็ได้มาอยู่กินน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง
บ่พอ เอายายเอา
อยู่พุ่น
เอายาย
บรรยากาศบ้านๆโป๊เด่นเด่น
อยู่พุ่นอยู่พุ่นอื่นแนวกินบ่
โป๊ยางมันคว่ำนะเอาตั้งขึ้นหน่อยมันมันจะแห้งมันแห้งไปแล้วเอาตีนตั้งขึ้นได้ลูกตั้งขึ้น
เออ
อ๋อก็บอกน้ำ
แน่
เออเออ
ใส่ต้นแน่นี่
ช่างเด่นเออตั้งขึ้นแน่ อุ้ยไกลหลายไกลหลายไกลน้ำกวน เออขันแข้งมันเบาแรงๆหรือจ้ะ
เออกับบ่คือเก่าหั่นล่ะเราจ้อยลง
น้ำไหลว่าช่างเด่น เออให้สัตว์เด้อเออมันคือมันแข้งออกมันจะแห้งเลย บรรยากาศบ้านๆนะคะบรรยากาศบ้านๆนะคะที่บ้านสวนนะคะมีพี่น้องปองไปพี่น้องกัน หลายคนเอาช่างเด่นยกนิ้วโป้ด้วยนี่ <laughs> แต่ว่าสัตว์บ่เป็นช่างเด่นเด้เฮ้ย <laughs> อยู่ไหนก็ช่างขอให้ได้ยกโป้ บรรยากาศบ้านๆนะคะพี่น้อง นี่คือสวนยาง ฝนตกมาขึ้นค่ะท่วมเลยค่ะน้ำท่วมมามันจะเป็นแอ่งในจักหน่อยน้ำท่วมนะคะ อันนั้นก็บ้านหลาน มาอยู่ด้วยกันหลายคนค่ะ บรรยากาศเนี่ยมาแรงแดดแอมแซมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มากินข้าวร่วมกัน มาได้อจ้ามากินน้ำกันหลายๆคนนะคะก่อนที่จะกินกำลังแม่ครัวกำลังตักน้ำกินอยู่ก็เลยได้ยางเลาะสวนยางว่ามื้อแลงจะกรีดยางได้ไหมเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องมึงที่ล่ะ ยางเต็มไปด้วยน้ำ ยางใกล้จะได้ขายแล้วนะคะ แต่กับฝนมาพาตลอดค่ะ ช่วงนี้เราต้องทำใจ ต้นยางก็อยู่กับเพื่อนนะคะเนาะ บรรยากาศ มีแต่พี่น้องกันค่ะพี่น้องฟองปลายอยู่น้ำกัน ธรรมชาตินะคะเราชอบสวนยางเขาก็เลยย้ายมาอยู่สวนยางเราไม่ได้กลับบ้านเรา อันนี้รถพ่อใหญ่คูนุ ขี่ในสวนยาง เลาะนะคะเลาะ แดดเลยค่ะแดดแจ่มเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไปเบิ่งผ้าเขากันแล้วไปเนาะ เป็นตาได้กินไป ดูยางด้วยค่ะพี่น้องค่ะดูต้นนี้ ยางใกล้จะเต็มหมดแล้ว เอาคืออยากไปอยู่แต่หม่องก่อนเดียวแท้
เอาเขาเหนียว
คือว่าแยกมานี่นะเธอ
บ่หมดอยู่หมดอยู่
ไม่ได้ผู้หนึ่งกันนั่งนี่
มาดูอ่ะ
ผู้หนึ่งนั่งนี่เมด
หมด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 
เอา
น้ำเอา
รถอาหารรถดูดีแล้ว
บ่มันกินข้าวอังสิบโมงบ่ทันได้อยากอยู่
เอา อืม
เออ
แล้วแรงเนาะ
มามากิน
แล้วยังสู้
กินแล้วแรง
เอาตักตักให้ป้าติ๋มหน่อย
ไอ้ลูกลูกลูกนะ
เอามาให้เลย
โอ้ย
ใช่แล้ว
มันจะติดมันมัน
เออ เอาคือบ่ให้นั่งนู่นนั่งนี่
เสียบบ่
มานั่งพี่ก็ได้ตัว
โอ้ยนั่งใส่ก็ได้หรอก
เอ้ยเรานั่งกันละ
เอาสั่น
เอา
เออ
นั่งกันละนั่งกันละนะเธอก็อย่ามาให้
อันนี้ยังบ่พี่
ช่างเด่นนั่งด้วย
มาได้สมัยนี้
เด่นขอ ขอขอจานได้ไหมล่ะจานกับช้อนจะตักกินข้าวเจ้า
นี่เด้อ
สอง
ตามจะสอน
โอเคค่ะ ข้าวร้อนๆไหมเนี่ย
เออปู่นุไปไหนปู่นุมากินข้าว
คือสิเฮ็ดเนาะ
เนี่ย เฮ็ดอยู่ตำบักหุ่ง
เอายายกินยาย
เป็นนี่ก็
นี่
เป็นนี่ก็จะได้เพชร
เฮ็ดอยู่ตำบักหุ่งอ่ะ
เผ็ดบ่เผ็ดซิมเบิ่ง
ก๋วยเตี๋ยว
ตอนบ่สั่นก็ซิเมือง
เอา ถ้าบ่ซิมคนอื่นว่า
บรรยากาศบ้านๆกินกับพี่น้องน้องกันหลายๆคนกับพี่น้องแซวสะ
บ่เผ็ด แล้วบ่ว่าเผ็ดเด้
กินกันนะ
ซิมตัว
กินกับหลานนี่กับแม่ต่อยบ้านสวนนะคะเป็นอย่างกับทั้งร่างกายตะลุยอยู่นี่แหละจ้า
เอานี่นี่นี่ยาย อันนี้อันนี้
อืม
เออ
นี่
อันนี้ของลูก
นี่
อืมซิมเอา จะได้รู้
แซ่บๆนำกันจ้า
หนูจะกินอะไรลูก หนูกินอะไร
บรรยากาศบ้านๆ
อืม
ปลา
อืม
โอ้ยจะมาหมอขวมเด้อ
ตอนสองอัน
หมอขวมเด้อ
ตอนสองอัน
เนี่ย
มาได้จ้า
อึบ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 
โอ้เฮ็ด
เนี่ยเพชรอีกแล้ว
อืม
อันนั้นตำธรรมดา
มาหมวย
เอานี่
หมวยยังก็มา
เอาต่อยกูกินเลย
เอาจกเขาให้ได้นะแบบ
มาหิว
หมวยคู่
ลงกันตะปืดตะปืด ฉันละม่วนขนาดเลย
ถ้ากับมันตัวใหญ่รถสูงยังลงลงกัน
แต่บักฮุ่งแช่เย็น
แบบว่า
อันนี้หมูหมูจิ้มนะคะหมูจุ่ม
บ่ว่าตำเนาะ สิได้ตำเอง
หมูจุ่ม
ว่าไปซื้อเนาะ
เป็นแปลกๆแดง
แซ่บบ่จ้า
แซ่บด้วยจ้า
แซ่บบ่จ้ายาย
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหมจังเด่น
แซ่บแซ่บ
ครับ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 
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บไหมพ่อใหญ่หนู
ยังบ่ได้กลืนยังบ่รู้ว่า
เอาใต้รูปใต้รูป
ครับปากอยู่
ใต้รูป
เอาครับไป
อืม
หนึ่งสองจ้ำ
กำลังแอบเบลอยู่จ้ะนี่แม่ต่อยบ้านสวนกำลังแอบเบลอยู่
อืมอยากเรียนกับบุนุบุนุกินข้าวอยู่แล้ว
เนาะ เป็นวิดีโอเว้ย
เนี่ยคือคืออยากเล่นน้ำบ่
อืมส้มตำไหมครับพี่น้องเนาะ
หึ
กับ
ยังได้ของเล่นไหม
มีบักหอยพร้อม มีหัวหอยพร้อม อืมแซ่บค่ะแซ่บ
คืออยากเล่นน้ำนักเที่ยวว่า
มามากินเร็วมากิน
จิ้ม
ให้น้องสาวกินด้วย
จิ้มน้ำจิ้มค่ะ
มันยังเรียกเราเราอยู่ใจแต่ YouTube ดิเราบ่ให้เฮ็ดดิ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กมันบ่ได้เงินแล้วอะ จะมันเป็นแนวใด
จิ้มนะคะจิ้ม
บ่จ่าย
อร่อย
ไม่จ่ายแล้วก็ ต้มพร้อม
ได้อยู่
ต้ม
ของฉันอยู่ไหนอยู่
ได้ไป
เดือบสอง
เออฟังเบิ่งเอ้าไก่ตัวนี้แหม
ปากขาคนนี้เหรอ
อืม
กวนเถอะวะ
เฮ็ดอยู่แต่อย่าไปเน้นนำ
อืม
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป
เอาละ
อ้ำเอาน้องสาวอ้ำแล้ว
ว่าว่าบ่บ่เฮ็ดเฮ็ดอยู่หั่นบ่ มันต้องเน้น
ต้มปลานิ่นจ้ะ
ลองเบิ่ง ลองดู มันจะได้บ่เบิ่งของยายติ๋มกัน
ตามบักหุ่งต้มปลานิ่น
น้องใหม่เมื่อเราตีนั่นอันนั่นนั่นต้อยน้องใหม่เมื่อเราบ่
อ๋อ
เมื่อแล้ว
มื้อแล้ว
เมื่อแล้ว
อืม
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
ตักเอาไปจัง บ้างเอาละ
เป็นหมู่กันนะคะเนาะ
ถึงอยู่ถึงอยู่
พี่น้องเจ้าสวนยาง
บ้างเอา
มัมค่ะ
เอาแบบอัน
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ
คือแบบนี้มาเฮ็ดเดี๋ยว เพื่อดีเนาะ
คลิปหน้าพอกันไหมจ้า
อ้ำ